ภาพหลุด iPhone 12 Pro เครื่องต้นแบบทำงานบนระบบปฏิบัติการ SwitchBoard iOS 14.4 แจ้งเตือน iPhone ที่เปลี่ยนกล้องมาแต่ไม่ใช่ของแท้ คาด Apple เตรียมออก Apple Music และ Podcasts ลง Microsoft Store Galaxy S21 จะสามารถใช้แทนกุญแจรถหรูหลายยี่ห้อได้ด้วย
My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า นักพัฒนาซอฟต์แวร์จูริโอ ซอมเบตติแชร์รูปภาพเครื่องต้นแบบของ iPhone 12 Pro ออกมาให้ชมทางบัญชี Twitter ซึ่งมีดีไซน์โดยรวมเหมือนกับเวอร์ชั่นที่ทำตลาดในปัจจุบัน มาในสีน้ำเงิน Pacific Blue ที่ดูเข้มกว่าปกติ iPhone 12 Pro เครื่องต้นแบบไม่ได้ทำงานบน iOS 14 แต่ใช้ SwitchBoard ระบบปฏิบัติการที่ทีมพัฒนาของ Apple ใช้เป็นการภายในสำหรับทดสอบคุณสมบัติใหม่ๆ ก่อนหน้านี้จูริโอ ซอมเบตติยังเคยแชร์รูปภาพต้นแบบ Apple Watch รุ่นแรก และต้นแบบ iPod รุ่นที่ 3 ให้เราได้ชมกันด้วย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ อัปเดตวันที่ 15 มกราคม 2021 ผู้ใช้งานที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple พบว่า iOS 14.4 เวอร์ชันเบต้าที่ปล่อยออกมาให้อัปเดตเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีโค้ดแสดงให้เห็นคำเตือนจาก Apple เพื่อบอกให้ผู้ใช้งานว่ากล้องไม่ใช่ของแท้ ซึ่งจะแจ้งเตือนบน iPhone ที่ส่งไปซ่อม หรือเปลี่ยนโมเดลกล้องจากร้านภายนอก ที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจาก Apple เช่นเดียวกันกับคำเตือนว่าจอแสดงผลไม่ใช่ของแท้ iPhone ที่เข้ารับการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนโมเดลกล้องจากร้านภายนอกอาจจะแสดงคำเตือนว่า Unable to verify this iPhone has a genuine Apple camera โดยจะพบข้อความที่แอป Setting ในส่วนของ General About และอาจจะแสดงผลขึ้นมาบนหน้าจอล็อกเป็นบางครั้ง คำเตือนเกี่ยวกับจอแสดงผลที่ไม่ใช่ของแท้ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการใช้งานแต่อย่างใด และคาดว่าคำเตือนเรื่องกล้องจะไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานเช่นกัน คำเตือนเรื่องกล้องจะนำทางผู้ใช้งานไปยังเอกสารฝ่ายสนับสนุนของ Apple เพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของการซ่อม iPhone ที่ต้องดำเนินการโดยช่างเทคนิคที่ได้รับอนุญาต และผ่านการฝึกอบรม โดยใช้ชิ้นส่วนของแท้จาก Apple รวมถึงผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตจาก Apple ที่มา MacRumors คาด Apple เตรียมออก Apple Music และ Podcasts ลง Microsoft Store เว็บไซต์ 9to5Mac รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องว่า Apple เตรียมเปิดตัวแอป Apple Music และ Podcasts ลง Microsoft Store ภายในปีนี้ โดยสถานะของแอปตอนนี้เป็นเบต้าที่ทดสอบเป็นการภายใน แหล่งข่าวไม่ระบุว่าแอปนี้จะรองรับเฉพาะบน Windows หรืออาจรองรับเฉพาะ Xbox แบบเดียวกับแอป Apple TV ที่ออกมาก่อนหน้านี้ ปัจจุบันผู้ใช้ Windows สามารถเข้าถึงบริการ Apple Music และ Podcasts ได้ผ่าน iTunes เวอร์ชันบน Windows ซึ่งปัจจุบัน Apple หยุดการสนับสนุน Mac OS ไปแล้ว ที่มา MacRumors Galaxy S21 จะสามารถใช้แทนกุญแจรถหรูหลายยี่ห้อได้ด้วย Ultra Wideband และ NFC ก่อนหน้านี้ BMW ประกาศรองรับการใช้มือถือที่มีระบบ Ultra Wideband UWB มาใช้แทนกุญแจรถด้วยระบบ Digital Key Plus บนรถยนต์ไฟฟ้า BMW iX โดยในเบื้องต้นจะมีรุ่น iPhone 11 iPhone 12 ที่รองรับ นอกจากนี้ BMW ร่วมกับค่ายรถยนต์ชั้นนำอื่นๆ ก็กำลังทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสเปค Digital Key มาตรฐานอยู่อีกด้วย ล่าสุด Samsung เปิดตัวมือถือตระกูล Galaxy S21 ไปเมื่อคืนวันที่ 14 มกราคม 2021 ที่ผ่านมาในรุ่น S21 Plus กับ S21 Ultra รองรับการใช้งาน UWB เช่นกัน และ Samsung ยังเปิดเผยว่ากำลังทำงานกับบริษัทรถยนต์เช่น Audi BMW Ford และ Genesis เพื่อให้ Galaxy S21 สามารถใช้แทนกุญแจรถยนต์และปลดล็อกรถได้เพียงแค่อยู่ใกล้ๆเท่านั้น ส่วน Galaxy S21 รุ่นเริ่มต้นที่แม้จะไม่รองรับ UWB แต่ก็จะสามารถปลดล็อกรถรุ่นในอนาคตได้ด้วยระบบ NFC เช่นกัน คาดว่าทั้งระบบปลดล็อกด้วย UWB และ NFC บนมือถือคงต้องใช้เวลาพัฒนาซอฟต์แวร์ และต้องรอรถรุ่นใหม่ๆ จากค่ายหรูไปอีกสักพัก แต่ก็น่าจะมีมือถือ Android รุ่นอื่นๆ ที่ทำได้ตามมาเพิ่ม และการปลดล็อกรถด้วยมืออาจกลายเป็นเรื่องปกติในอนาคตก็เป็นได้ ที่มาใน 2 5 Max เปรียบเทียบสเปค Samsung Galaxy S21 Ultra และ iPhone 12 Pro Max สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั้งสองค่ายยักษ์ ไปดูกันว่าแต่ละรุ่นมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ดูง่ายๆในที่เดียว หน้าจอแสดงผลทั้งสองรุ่นแตกต่างกันที่ดีไซน์แบบจอโค้งและจอแบน ขนาดของหน้าจอใกล้เคียงกัน และเป็นแผงหน้าจอ OLED เหมือนกัน แต่จะมีชื่อเรียกทางการตลาดแตกต่างกันออกไปตามแต่ละแบรนด์ หน้าจอแสดงผล Samsung Galaxy S21 Ultra ขนาด 6.8 นิ้ว จอโค้ง iPhone 12 Pro Max 6.7 นิ้ว จอแบน หน้าจอแสดงผล Galaxy S21 Ultra ชนิด OLED iPhone 12 Pro Max ชนิด OLED หน้าจอแสดงผล Galaxy S21 Ultra ความละเอียด 1440 x 3,200 พิกเซล 515 ppi หน้าจอแสดงผล iPhone 12 Pro Max ความละเอียด 1284 x 2778 พิกเซล 458 ppi หน้าจอแสดงผล Galaxy S21 Ultra frame rate 100-120 Hz Dynamic หน้าจอแสดงผล iPhone 12 Pro Max frame rate 60 Hz หน้าจอแสดงผล Galaxy S21 Ultra ฟีเจอร์เพิ่มเติม HDR หน้าจอแสดงผล iPhone 12 Pro Max ฟีเจอร์เพิ่มเติม HDR ประสิทธิภาพตัวเครื่องทั้งสองรุ่นมาพร้อมชิปเซ็ตขนาด 5 นาโนเมตร ไม่ว่าจะเป็น Exynos 2100 สำหรับทำตลาดทั่วโลกหรือ Qualcomm Snapdragon 888 สำหรับทำตลาดในจีน สหรัฐและเกาหลีใต้ และ Apple A14 Bionic ประสิทธิภาพ Galaxy S21 Ultra ชิปเซ็ต Exynos 2100 Snapdragon 888 iPhone 12 Pro Max ชิปเซ็ต Apple A14 Bionic ประสิทธิภาพ Galaxy S21 Ultra RAM 12 หรือ 16 GB iPhone 12 Pro Max RAM 6 GB ประสิทธิภาพ Galaxy S21 Ultra ROM 128 GB 256 GB 512 GB iPhone 12 Pro Max ROM 128 GB 256 GB 512 GB ประสิทธิภาพ Galaxy S21 Ultra Micro SD Card รองรับ iPhone 12 Pro Max Micro SD Card ไม่รองรับ กล้องถ่ายรูปถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญของทั้งสองรุ่นเลย ทางฝั่ง Samsung มาพร้อมกับกล้อง 108 ล้านพิกเซล และโดดเด่นด้วยกล้องซูม Periscope ที่ทำได้ถึง 10 เท่าแบบ Optical ในขณะที่ทางฝั่ง Apple กล้อง 12 ล้านพิกเซล และซูมได้ 2.5 เท่า ด้วยกล้อง tele 12 ล้านพิกเซล กล้องถ่ายรูป Galaxy S21 Ultra กล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล f 1.8 OIS กล้องถ่ายรูป iPhone 12 Pro Max กล้องหลัก 12 ล้านพิกเซล f 1.6 กันสั่นแบบปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์ กล้องถ่ายรูป Galaxy S21 Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล iPhone 12 Pro Max Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล กล้องถ่ายรูป Galaxy S21 Ultra Telephoto 10 ล้านพิกเซล 3 คูณซูม OIS กล้องถ่ายรูป iPhone 12 Pro Max Telephoto 12 ล้านพิกเซล 2.5 คูณซูม OIS กล้องถ่ายรูป Galaxy S21 Ultra Periscope 10 ล้านพิกเซล 10 คูณซูม OIS กล้องถ่ายรูป iPhone 12 Pro Max ไม่รองรับ Periscope กล้องถ่ายรูป Galaxy S21 Ultra ฟีเจอร์เพิ่มเติม Laser Auto Focus กล้องถ่ายรูป iPhone 12 Pro Max ฟีเจอร์เพิ่มเติม LiDAR Scanner กล้องถ่ายรูป Galaxy S21 Ultra กล้องหน้า 40 ล้านพิกเซล f 2.2 กล้องถ่ายรูป iPhone 12 Pro Max กล้องหน้า 12 ล้านพิกเซล f 2.2 True Depth สำหรับแบตเตอรี่ของ Galaxy S21 Ultra มีขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 15 วัตต์ ในขณะที่ iPhone 12 Pro Max ชาร์จเร็ว 20 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 15 วัตต์ ด้วย MagSafe แบตเตอรี่ Galaxy S21 Ultra ปริมาณ 5,000 มิลลิแอมป์ iPhone 12 Pro Max ปริมาณ 3,687 มิลลิแอมป์แบตเตอรี่ Galaxy S21 Ultra ชาร์จผ่านสาย 25 วัตต์ แบตเตอรี่ iPhone 12 Pro Max ชาร์จผ่านสาย 20 วัตต์ แบตเตอรี่ Galaxy S21 Ultra ชาร์จไร้สาย 15 วัตต์ แบตเตอรี่ iPhone 12 Pro Max ชาร์จไร้สาย 15 วัตต์ แบตเตอรี่ Galaxy S21 Ultra ชาร์จย้อนกลับ 4.5 วัตต์ iPhone 12 Pro Max ไม่รองรับ สำหรับข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้คุณเห็นถึงความแตกต่างของสเปคแต่ละส่วนเท่านั้น น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย และไม่สามารถใช้วัดประสบการณ์การใช้งานจริงได้ แนะนำให้ไปลองเล่นเครื่องจริงตามช็อปจะดีที่สุดครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิวนะครับ สวัสดีครับ